เออ
ตลก
หุ้ยหน้าใสเกิน ดูดิดูดิ สวัสดีครับ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะ สวัสดีครับ
ไม่ค่อยมีสัญญาณหรอ
ใช่ในนี้ไม่ค่อย
โน่นฉันจะได้กินมันเกียวไหม
โห สวัสดีครับ
โหคนดูเยอะมาก
โห เป็นไงบ้างครับสบายดีครับ หน้าใสพอใช้โฟมนมอะมิโน หมดสัญญายัง ยังยาวๆครับ ผมใช้โฟมนมอะมิโน
นี่พูดออกไลฟ์เหรอแต่ยังไม่ไลฟ์ไลฟ์อ่ะ
ไลฟ์อยู่ครับ
พี่ แพรสิพี่แพร
สวัสดีครับ สวัสดีพลทหารหน้าใสขึ้นไหมครับ เซนดิโอโฟมนมอะมิโน โคล่าสไตล์พิเทนสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สภากาชาดใครที่เป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องไม่มาหาก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มาหาก็ไม่เป็นไรจริงๆคนที่ดูอยู่แล้วเรารู้จักกันอะ ไม่เป็นไร คิดถึงครับโอ้คนดู 5,000 เลยนะสวัสดีครับ ไปดีกว่าเขินเพราะหนุ่มคิดถึงจังเลยครับคุณโดม ใช้โฟมอะไรล้างหน้าคะ เฟนดิโอโฟมเฟนดิโอโฟมมิโนพี่แฟรงค์สวัสดีครับ สวัสดี พบ
มันมีคนถ่ายรูปมาให้ดูเว้ย
เอามันเกียวอะนะ
ถ่ายรูป
น่าใส่ปะพี่เอสดูผมดิพี่เอสจะได้แต่งอะไรอ่ะพี่เอสไม่ได้แต่งหน้าผมแล้วเนี่ย
เนี่ย คนแบบว่า คนมาแต่ว่า
ดูดิ
เขาเดินหลงไปเจอ แฟนคลับมาตอบบอกว่าหนูก็เดินหลงไปเจอเหมือนกันแต่หนูจำไม่ได้ว่า
<laughs> หมายถึงว่าเจอใครเจอผมเหรอ
ถึงว่า
เจอขนม
ฉันซื้อมันเกียว
bye bye นะครับ ไม่ตอบเลยนะ 7.6 ล้านแล้วเหรออ้าว ผมจะออกมาทัน10 ล้านอย่าเพิ่งรีบดิรอก่อนรอผมออก
เฮ้ยรีบไปเหอะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อรีบ
11ก็ได้
แต่11เออได้ใช่
เออเลขสวย
โดนัทยังมีรู้และเมื่อไรอยู่จะมีใจ มีใครเรามามีกันมา อุ้ยโทษครับ หน้าใสมาก ไปงานกาชาดอีกมุ้ยตอนนี้อยู่งานกาชาดครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ